สวัสดีครับ ผมกิต หลายคนคิดว่าโรคหัวใจเบาหวานหรือว่าหลอดเลือดตีบเนี่ยเป็นเรื่องของอายุหรือว่ากรรมพันธุ์ครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับโรคเหล่านี้เริ่มต้นจากสิ่งเดียวกันครับ นั่นคือการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำหรือที่เรียกว่า chronic inflammation ครับ เมื่อเรามีระดับไขมันเลวที่เรียกว่า แอล ดี แอล นะครับหรือไตรกลีเซอไรด์หรือ ที จี สูงๆเนี่ยผนังหลอดเลือดของเรามันจะถูกกระตุ้นให้เกิดการอักเสบอยู่ตลอดเวลาเลยครับหนึ่งในวิธีลดภาวะการอักเสบเรื้อรังนะครับนั่นก็คือการปรับสมดุลไขมันในเลือดของเราครับโดยเฉพาะการลดลงของไตรกลีเซอไรด์แล้วก็เพิ่มไขมันดีที่เรียกว่า เอช ดี แอล ครับงานวิจัยจาก เอ เอช เอ Journals นะครับยืนยันว่ากลุ่มกรดไขมันโอเมก้าสามนะครับโดยเฉพาะตัว อี พี เอ เนี่ยมีบทบาทในการลดไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ลดการอักเสบในหลอดเลือดได้ดีจริงๆครับโอเมก้าสามที่ให้ผลทางการแพทย์นะครับจะต้องอยู่ในอัตราส่วน อี พี เอ ต่อ ดี เอช เอ ที่เหมาะสมครับซึ่งจากข้อมูลทางการแพทย์นะครับ อี พี เอ เนี่ยจะเด่นในเรื่องของลดการอักเสบและก็ลดไตรกลีเซอไรด์ครับส่วน ดี เอช เอ นั้นนะครับมันจะไปเด่นในด้านของการบำรุงสมองแล้วก็สายตาครับ ไวตามาโอเมก้าสามจาก hankinlab ประเทศฟินแลนด์ครับจึงพัฒนาในอัตราส่วนสมดุล สองต่อหนึ่ง นั่นก็คือมี อี พี เอ อยู่ที่ หกร้อย มิลลิกรัม แล้วก็ ดี เอช เอ อยู่ที่ สามร้อย มิลลิกรัมครับให้ปริมาณรวมของโอเมก้าสามเนี่ยสูงถึง เก้าร้อย มิลลิกรัมต่อแคปซูลเลยทีเดียว เพื่อผลในการดูแลหัวใจลดการอักเสบ แล้วก็ลดไขมันในเลือดได้จริงครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นควรแบ่งทานพร้อมอาหารที่มีไขมันดีนะครับ แล้วก็ปรึกษาแพทย์หากมีโรคประจำตัวหรือว่าใช้ยาละลายลิ่มเลือดอยู่ครับ สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดดีเนี่ยเริ่มต้นจากการลดการอักเสบในร่างกายของเรานะครับไวตามาโอเมก้าสามจาก hankinlab Finland มาตรฐานเกรดยาเพื่อหัวใจและสุขภาพของคุณครับ